ร่วมใจไทยเป็นหนึ่งเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาอย่างที่เราทราบกันดีค่ะว่าเมื่อวานนี้เสร็จสิ้นไปแล้วกับการประชุม GBC นะคะซึ่งข้อตกลงอย่างที่เราทราบกันดีว่าก็ให้ทุกภาคส่วนนะคะของทั้งสองประเทศนั้นได้ลดเรื่องของอาวุธและก็การปะทะลงโดยเด็ดขาดนั่นเองนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเกี่ยวกับประชาชนในศูนย์พักพิงกันแน่ค่ะเพราะว่าบรรยากาศเมื่อวานนี้หลากหลายพื้นที่เพิ่นติดตามนะคะเรื่องของบรรยากาศการประชุมโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะที่มีการติดตามอย่างใกล้ชิดทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะประชาชนในศูนย์พักพิงค่ะสนใจติดตามในข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการประชุมเรื่องของ
ครับ อืม แม่นครับ
GBC ว่าการผลการสรุปการประชุมในเทื่อนี้สิเป็นจังใดเดี๋ยวพาผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ที่ศูนย์พักพิงนะคะอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะประชาชนผู้ประสบภัยสงครามที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกองกำลังจากนอกประเทศต่างให้ความสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาจากสื่อต่างๆและรอฟังนะคะการแถลงข่าวผลการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะผลเกือบทั้งเบิดต่างลุ่นนะคะว่าหากผลออกมาหยุดยิงชัดเจนเพิ่นก็บอกว่าเออคันหยุดยิงแล้วนะกสิได้กลับบ้านสักเทื่อหนึ่งนะคะเนื่องจากได้อพยพมาที่ศูนย์พักพิงนี่ต้องบอกว่าเกือบสองสัปดาห์นำกันนะคะก็อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านคือปกติเพราะว่าเป็นห่วงทั้งบ้านบางคนก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงนะคะโดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีมีศูนย์พักพิงจำนวนหกสิบแปดแห่งนะคะสถานการณ์ในช่วงนี้ก็จะมีประชาชนบางส่วนต้องการที่จะกลับแต่ว่าคันทางการนะคะก็คันเพิ่นบอกว่าอย่าฝ่าวกลับซะให้อยู่ซะก่อนเพื่อความปลอดภัยก็ต้องอยู่นะคะเนื่องจากในพื้นที่มีการปะทะแล้วก็บางพื้นที่อาจจะมีจรวดหรือว่ากระสุนปืนใหญ่ตกอยู่ตามไฮ่นาอย่างที่เฮาเห็นกันดีว่าก็มีการไปเก็บกู้นะคะในขณะที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้ได้มีการดำเนินการสำรวจเรื่องของยานพาหนะที่ประชาชนได้นำมานะคะพร้อมทั้งสำรวจสิ่งที่จะนำกลับไปไว้ล่วงหน้าเพื่อจะได้เตรียมความพร้อมในด้านยานพาหนะจากทางการในการขนถ่ายนำส่งพี่พี่น้องประชาชนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยในขณะที่พี่น้องประชาชนก็อยากให้สถานการณ์ชายแดนนะคะไทยกัมพูชานั้น
ครับ อืม อืม
ยุติลงนะคะจะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติโดยเร็วนะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเอออยากให้เขาเศร้ายิ่งซานะคะเพราะว่าสงสารลูกแดงเล็กน้อยนะเอาเด็กน้อยนี่แหละเพราะว่าเพิ่งเกิดใหม่บางคนเกิดได้สองสามเดือนอย่างสินะคะก็อยากให้กลับไปอยู่บ้านไปเลี้ยงกันดีๆก็อยากให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นสงบนั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ของศูนย์พักพิงอันนี้เป็นทางของอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
อืม ครับอืม อืม